เทียบสัดส่วนครับ122 ปอนด์ครับ60
โอ้ดูแลรูปร่างดีเลยครับอับดิฟาทา สูงโปร่งครับ สไตล์แบบนี้นี่คล่องแคล่วรวดเร็ว
ก็สไตล์มวยไทยสมัครเล่นแหละครับดูครับโอ้ หวดแข้งนิด
โอ้โหวันนี้เจอโจทย์ใหญ่งานยากอีกครั้งหนึ่งครับของยอดกุมารครับ
โอ้ โอ้คาลิฟนี่แม่ไม่ใช่แค่สูงอย่างเดียวครับดูโอ้ยแม่จะกระโดดเข่าลอยครับโดนหมัดสวนครับ
เข็ดไม่เข็ดครับ
ไม่สนครับ โอ้แข้งซ้ายกระดีดเร็วครับ ดูครับขยกขยกสลับแม่สลับได้สองการด้วยครับคาลิฟ
โอ้โหเตะแหม่พับในแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับ
โอ้ย ชิงจังหวะเอาทำได้ก่อนครับคาลิฟ หนวดกระดิกเลยครับยอดกุมาร
โอ้เอา อาวุธออกได้รวดเร็วเลยครับคาลีฟ
โจทย์ใหญ่เลยครับ
วันนี้อาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับยอดกุมารครับ โอ้โห หนวดปลิวครับลูกนี้
โอ้โหเร็วจริงๆครับคาลิฟ โอ้ไม่ใช่เร็วธรรมดาด้วยครับ เร็วแล้วเป็นมวยด้วยครับดูครับสลับการ์ด
วันนี้จะเอาอยู่ไหมครับเอาฮุก้ซ้ายครับ
โอ ย โดนเหมือนกันครับ ดักจังหวะแม่นๆครับยอดกุมาร
ต้องตั้งสมาธิตั้งสติดีๆครับยอดกุมารวันนี้ ยิงหมัดขวาครับยังไม่โดน
โอ้ ปลายๆครับ ซ้ายก็โอ
โอ้โห้
ยกระแทกแย็บครับ โอ้ถือเป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้เร็วมากครับคาลิฟ
ดึงหลบนิดเดียวครับ จิ้มหมัดขวา โอ้โหวงในนี่ก็บูครับ คาลีฟ ไม่กลัวครับ เดินเข้าหาเลยครับถีบนำไปก่อน กาดแกซ้ายทีขวาทีครับ
งงแล้วครับยอดกุมารครับอย่าไปหลงครับ ป้ายหน้า ตีไม่ได้ครับ
ออกแข้งซ้ายดีครับ
แข้งซ้ายดีครับ
ต้องก้าวลึกนิดนึงครับยอดกุมาร
จะกระโดดเข่าลอยครับคาลิฟครับ รู้ทันครับเจ้าตูนกวาดเลยครับ โอ้จังหวะกระแทกแย็บที่
ใส่เต็มพิกัดกับเด็ดมวยเดือดครับ โอ้โหฮุกซ้าย้มาอีกแล้ว
โอ เร็วจริงๆครับ
โอ้ต้องดึงจังหวะต้องเช็คระยะดีๆครับยอดกุมาร วันนี้กองเชียร์ยอดกุมารอาจจะอึดอัดนะครับเอาละครับได้ฮุกซ้ายครับ ต้องเดินเร็วต้องสืบลึกครับเข้าไปเกาะใน โอ้โหแล้วป้องกันดีซะด้วยครับ
โอ้ แม่ต้องค่อยๆ แม่ต้องสมาธิใจเย็นๆครับยอดกุมาร แม่จะไปบุ่มบามไม่ได้ครับคาลิฟนี่แกเร็วมากครับ โอ้ได้หมัดขวาไปทีครับจับตีได้ไหม
โอ้โหกดลงมาลำบากจริงๆครับวันนี้
โอ้โห แบบเป็นประเภทผู้ผอมสูงเกรงไงครับคาลิฟครับ แข็งแรงครับแบบนี้
โอ้โหยับซ้ายเข้าหน้าอีกแล้ว สไตล์สมัครเล่นวันนี้ครับ คาลิฟ
โอ้โหกลายเป็นคาลิฟลัดแทนครับ
ยังเป็นแค่ปลายแข้งครับยอดโอ้โห
โอ้ยกวาดลานลงไปครับแม่ดีว่าหลุดครับ โอ้ได้หมัดซ้ายอีกหมัดครับยอดกุมาร นี่แหละครับ เตะขวาแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาครับ
กดมาตี โอ้โหวันนี้ลำบากเลยครับอาจจะเก้ๆกังๆเลยครับ
ก็ดูเก้งก้างครับคาลิฟ โอ
โอ้โหส้ลับขาเตะก็โดนฮุกซ้ายยอดกุมารครับ
ย เอาโดนหรือเปล่าครับยอดกุมาร แม่เหมือนจะโดนหมัดไปด้วยโอ้ย โดนนี่ครับเข่าแล้วก็ตามด้วยหมัดครับ โอ้โหอันตรายเลยครับ
นี่หมัดยังไม่ถึงนะครับตีเข่าก็ยังไม่จังครับ
ดูแกรัดแขนไว้ดูครับ
โอ้โหยาวใหญ่และเป็นมวยซะด้วยครับ อับดีฟาทาคาลิฟ
โอ้
เตะถึงหน้าอีกแล้ว
ยอดกุมารใจร้อนไปครับ ดึงสติกลับมาก่อนครับ โอ้ต่อยแบบนี้เข้าทางของคาลิฟเลยครับ
โอ้โหจะดึงศอกกลับครับแต่ว่ายอดกุมารก้มหลบ เข้ามาครับหวดล่าง
นั่นแหละครับสับขาให้ช้าลงครับยอดกุมาร <laughs> สับไม่ทันครับขาแกยาวจริง
ป้ายหน้าตีอ้าวดึงมากดมา
คาลิฟช้าลงไปโอ้ย
โอ้โหเจอฮุกซ้ายครับ แหมพี่พูดว่าอ้าวแหม
อ้าว โดนอีกแล้วซ้ายอีกแล้วครับ
หลุดสองหลุดนะครับ
โอ้ย สับขาล่างนี่ครับโอ้ช้าลงไปเลยครับคาลิฟ
เริ่มจะดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับยอดกุมารครับ
เริ่มจะพอจะจับทางได้แล้วครับ
แหมมีเหลียวหน้าพะวงหลังแล้วครับคาลิฟครับมองไปที่มุมเอาเจออีกแล้วครับ
โอ้
เหวี่ยงล้มลงไป
ย อาศัยเหลี่ยมตัวครับ อ้าว ชักจะช้าลงครับคาลิฟครับ
โอ้โหโดนพลิกล้มอีกแล้ว
โอ้ศีรษะแกกลมดีจริงๆครับ อับดิฟาทาคาลิฟครับ
เจาะล่างไปครับยังไม่ทันได้ไต่เลยครับคาลิฟต้องเปลี่ยนขาเลยครับ
ชักยกขา แม่ดีดดีดแล้วครับโอ้ยแม่ก็ยังอันตรายอยู่ครับ
โอ้โห โอ้โหจริงเป็นหลอกหลอกเป็นจริงไปหมดเลยครับคาลิฟวันนี้ เข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ แม่พยายามเดินเปิดเกมตลอดครับยอดกุมารแม็กจันดี ฮุกซ้ายไม่โดนเอ้าเจอศอกของคาลิฟ
โอ้น่าสนใจครับการให้คะแนนของกรรมการครับสำหรับคู่นี้ครับ
ก็ดูแล้วใกล้เคียงจริงๆนะครับ
โอ้คนหนึ่งก็ได้เร็วครับ ฉาบฉวยอีกคนหนึ่งได้ลูกหนักครับ อ้าว แลกหมัดกันครับอ้าวโดนทั้งคู่ครับ แต่เริ่มจะเตะได้ แม่นยำขึ้นแล้วครับยอดกุมารครับ
อ้าวโอ้โหปัดขวาได้ครับบิดล้มลงไปอีก
โอ้สามล้มแล้วครับยกนี้ครับ อับดิฟาทาคาลิฟครับ โอ้ลุกช้าเลยครับ จับแม่จะเทครับแม่กรรมการบอกใจเย็นไอ้น้อง
โอ้โห
โอ้ยแข่งนี้เต็มๆครับโอ้เอวอ่อนเลยครับ แม่ยัง แล้วก็เป็นยอดกุมารแม็กจันดีครับก็ได้ลูกจะแจ้งครับได้ลูกหนักครับ เฉือนเอาชนะไปได้แบบโอ้